พระเอกประจำทีมงาน น้องแนนนฤพล สมบัติการแสดงเป็นราชบุตร ทาเน่ สายเลือด ของกษัตริย์สิงหานา
ฝากด้วยกันชมครับกับพระเอกน้องแนน นฤพล พรอนงค์
ลม มันลังนวรัตน์ โอรสศาสตร์สูงศักดิ์ รักความเสรี พระมีหลัก ปวงราชจึงรัก เหลือล้น พ่อเป็นกษัตริย์ ที่มีสิทธิ์ ถือทศพิธ เพื่อแผ่ พ่อทำหน้าที่ ดีแท้ ครองเมืองตั้งแต่ ตอนต้น ทรงอุปถัมภ์ ในน้ำพระทัยสมเป็น หลักชัยปวงชน ตัวข้าทเนศ อีกไม่นาน ถ้าหากเสด็จพ่อนั้นสับเปลี่ยนแผ่นดิน ข้าจะได้เป็น กษัตริย์ครองเมือง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกับรางวัลน้ำใจที่ มอบไปด้วยนะครับจากทางออนไลน์นะครับ แต่ก็คิดว่าอย่างเดียว คนที่เป็นพี่น้องกับเรา แต่เวลามาหาเราทีไร ทำตาเล็กตาน้อย นั่นคือเกตกนก มาครั้งใด ใจฉันยิ่งไม่ชอบ เพราะเธอนั้นน่ะ ฉันรักเหมือนน้อง แต่เธอน่ะสิ มาทีไร รักฉัน เหมือนจะเอาฉันทำแฟนงั้นล่ะแม่เอ้ย